สวัสดีครับพบกับการเล่นดนตรีง่ายๆกับอิเล็กโทนกระเป๋าหิ้วระบบเบสคอร์ดอัตโนมัตินะครับ ปัจจุบันมีอิเล็กโทนร้อยเสียงรุ่นยอดนิยม ที่นิยมเป็นสินค้านำเข้าจากจีนนะครับ มีด้วยกัน สองสาม รุ่นนะครับราคาก็ต่างกัน ร้อยสองร้อยนะครับเรามาดูว่าเขาเล่นต่อเพลงกันอย่างไร ให้มองที่สามส่วน ส่วนแรกก็คือโน้ตตัวเลขนี้เป็นทำนองเพลงนั่นเอง ในการเล่นบรรเลงเราก็จะเล่นแทนแทนนักร้องนั่นเอง แต่ถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่ง มีนักร้องเราก็จะเล่น ตัวเลขน้อยลง หรือจะเล่น ประกอบการร้องนั่นเองนะครับส่วนที่สองคือคอร์ด คอร์ดที่เล่นด้วยมือซ้ายนี่ฮะเป็นตัวอักษรก็จะมีระบบการเล่นคอร์ดแบบแบบง่ายๆคอร์ดนิ้วเดียวหรือคอร์ดเต็ม ส่วนที่สามคือจังหวะอัตโนมัตินะครับเพลงก็มีสามส่วนเท่านี้ ก็จะนำการเล่นพร้อมกันใช้เครื่องง่ายๆนะครับเอาส่วนที่ เราจำเป็นต้องใช้ก่อนเริ่มต้นเริ่มต้นเรา เสียบ ไฟแล้วเราก็เปิดเครื่องที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็มาดู เสียงดนตรีอยู่นี่ จะมีรหัสอยู่ข้างหน้านะครับ เราจะเลือกเสียงดนตรีได้ยังไงต้องมาที่นี้ ดูนะครับค่อยๆดูปุ่มนี้กดปุ่มนี้ปุ๊บ หน้าจอจะขึ้นแล้วตามด้วยตัวเลข สมมติหนึ่งห้า นะครับเป็นเสียงออร์แกน แล้วก็ลองเล่นด้วยมือขวา ทีนี้เสียงเสียงนี้ทำไมเลือกเสียงนี้เพราะเสียงหนึ่งห้าเสียงใสๆดีเป็นออร์แกนเสียงใสๆแล้วก็ดูระบบนี้เป็นระบบเอฟเฟกต์ นะเสียงห้วนๆเราก็ใส่ คลื่นสั่น vibrato คือสั่น นะฮะ ถ้า on ก็จะสั่นถ้า off ก็ เราก็เปิดไปที่ on อันนี้ก็แล้วแต่เสียงแล้วแต่บางแล้วแต่เสียงดนตรีว่าเสียงไหนควรจะใส่ นะเสียงห้วนๆ เราใส่ sustain ให้กังวาน ถ้าปิด อ่าท่านี้ก็เป็นการเลือกเสียงดนตรี เลือกเสียงดนตรีเพื่อเล่นโน้ตตัวเลข ขั้นแรกเลยเราต้องเล่นโน้ตตัวเลขให้คล่องก่อน หัวใจสำคัญคือเนี่ยคล่องแล้วคอร์ด คอร์ดมีวิธีแล้วก็มีระบบการเล่นที่ง่ายเช่นคอร์ดนิ้วเดียว อันนี้ง่าย เราต่อเพลงด้วย โน้ตกันซะก่อนไม่ว่าจะเพลงไหนนะครับเราก็เริ่ม ถ้าเราติดตัวเลขแล้วเราก็เริ่ม ถ้าจะให้คุณ หรือเล่นคล่องขึ้นเราต้องร้องเพลงนั้นได้หรือ ฟังเพลงนั้นมาพอสมควรอย่างดูเพลงนี้นะครับ ต้นฉบับก็จะร้อง โอ้ละนอดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วนอ พี่ขอลาลวงโอ้พี่เป็นห่วงเพราะรักเจ้าดวงเดือน เอ่ยประมาณนี้นะครับเราก็มาเล่นตัวเลข ดูที่นี่นะ แล้วก็วางนิ้ว <coughs> เราลองลุยเล่นไปก่อนเลยผิดถูกว่า นะ ติดติ๊กเกอร์แล้วติดเหนือหน่อยเรากดเราจะได้มองเห็น จะเห็นว่าเนี่ยคำว่าเดือนตัวเดียวมีโน้ตสามตัวเอื้อนนั่นเองนะครับถ้าเห็นกรณีนี้ บางครั้งอาจจะไม่มีเส้น แต่ให้รู้เป็นในๆนะครับ สาวคำดวงนะเราจะร้องไปด้วยก็ได้ โอ้ว่าดึกแล้ว เราเล่นโดยที่ ยังไม่ต้องมีจังหวะ เราจะเล่นช้าเล่นเร็ว อย่างไรก็ได้นะครับให้ให้พยายามให้ถูกตัวโน้ต นิ้วอาจจะไม่คล่อง เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ทีนี้ถ้าเราเล่นแล้วนิ้วเราไม่คล่องทำไง สำหรับมือขวาเราเริ่มนี้ การไล่นิ้ว อันนี้เราก็สอนปนกันไปเลย นะเนี่ยเรานิ้วเอานิ้วมือขวาตั้งโน้ตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้ว กลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะ ระวางอย่างนี้ล่างให้ให้ถนัดถนัดแล้วก็ ไล่นิ้วขึ้นเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว ลองภาษาคนนี้เป็นโดเรมีฟาโซฟามีเรโดตอก ไหลขึ้นแล้วก็ไหลลงเลยไม่ต้องไม่ต้องซ้ำ นะ ไล่อย่างนี้ไล่ให้จากช้าไปหาเร็ว เป็นการวอร์มนิ้ว นะเราแนะนำรวมไปเลย ทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ได้นะ อันนี้สักสิบเที่ยวก่อนเล่น ก็จะคล่อง แล้วก็เราก็มาต่อเพลงให้คล่อง ยังไม่ได้ก็ต่อไปจนกว่าจะได้เอาจากทีละวรรคเป็นสองวรรคสามวรรคจนเป็นหนึ่งท่อน ท่อนหนึ่งได้ท่อนอื่นก็คล้ายๆกัน แล้วก็ต่อวรรคอื่นนี่นี่คือวิธีการต่อเพลงทั่วไปเลย ทุกเพลงจะต้องเริ่มอย่างนี้แต่เพลงแรกอาจจะยากหน่อย เพลงต่อไป ก็จะโน้ตเดิมๆเพียงแต่สับนิ้วกันเท่านั้นเองถ้าเราไล่นิ้วแล้วเพลงอื่นๆก็จะง่าย นะอันนี้เรา